ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ๆทุกคน มื้อนี้ ผมสิมาบอกเคล็ดลับการเผาถ่านแบบ ถัง200ลิตร หรือแบบซุปเปอร์ซันนะครับ ที่เขาเรียกกัน ครับผมว่าไอ้เผาถ่านไร้ควัน ครับ เคล็ดลับที่จะให้มันติดง่าย ให้มันติดง่ายนะครับเด้อ มันมีอยู่ที่ครับ แต่ว่าเรา ดูครับ มาครับ ติดตามนะครับ ผมพาไปเบิ่ง มา เนี่ย พอไฟเริ่มติดๆแล้วครับ คือข้างบนมันจะอย่าเพิ่งปิดฝานะครับ ข้างบนอย่าเพิ่งปิดฝานะครับ ก็ให้รอไฟประมาณ 30 นาทีนะครับ ค่อยปิดฝานะครับ การเรียงไม้ครับ ข้างล่างนะครับ ไปตั้งขึ้นจังซี่นะครับ ไปตั้งขึ้นประมาณอยู่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งถังนะครับ แล้วข้างบนให้นอนจังซี่นะครับ ข้างบนให้นอนนะครับ ข้างบนให้มันนอนนะครับ มันจะดูดให้มัน พึ่งดึงให้มันติดง่ายนะครับ ครับ อันนี้คือเราเอาไปเฮ็ดไว้ใช้เองนะครับ เผาถ่านไว้ใช้เอง ว่างจากการทำงาน แบบจากกรีดยางบ้านเขาก็นะครับ พุ่นอีกเตาหนึ่งนะครับ นะครับ บรรยากาศ มันกำลังนั่งเฝ้าอยู่มัน บรรยากาศชีวิตบ้านนอกนะครับ ชีวิตบ้านนอก ปลูกข่า นี่ก็ได้ขี้แดงไว้นะครับ เนี่ย นะครับ เริ่มควันขึ้นงงๆครับ ผมก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มตะไคร้นะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมนะครับ ก็ถ้ามีเคล็ดลับหยังที่ดี ผมจะเอาลงช่อง จากช่องยูทูบชีวิตบ้านนอกผมนะครับ บ้านนอกนี่นะครับ บ้านผมถนนยังเป็นถนนแดงอยู่นะครับ <laughs> ไอ้พวกคณะคมยังเข้ามาบ่ค่อยถึงนะครับ เสาไฟฟ้าก็ยังบ่ถึงนะครับ เข้ามาบ่ค่อยถึงครับ ดีแล้วที่ของผม บ้านผมยังเสาสุดไฟฟ้าครับ สุด ยังเป็นขี้หินแดงอยู่ครับ ทางไปนาผมก็เป็นหินแดง ที่จะเข้าตัวเมืองอุดรครับ เป็นหินแดงอยู่ครับ ระหว่างเขตครับ เป็นหินแดงอยู่ครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจของผมนะครับ ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ